หากใครคลำพบเจอก้อนที่เต้านมหรือรักแร้นะครับ อาจจะเป็นสัญญาณแรกของการเกิดโรคเนื้องอกหรือมะเร็งเต้านมนะครับผมหากปล่อยทิ้งไว้ตัวโรคอาจจะเป็นมากขึ้นได้ ก้อนใหญ่ขึ้นได้ อัตราการรอดชีวิตที่ 5 ปีแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ให้รีบมาพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจเพิ่มเติม สวัสดีครับนายแพทย์จิตรภาณุ วงศ์ยงศิลป์นะครับ หมอจี้นะครับศัลยแพทย์เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ แล้วผ่าตัดโรคมะเร็งนะครับผม โดยปกตินะครับต้องบอกว่าโรคมะเร็งระยะแรกเริ่มเนี่ย ไม่มีอาการนะครับ คืออาจจะคลำไม่ได้ก้อน หรือไม่มีอาการเจ็บใด ๆ เลยนะครับ แต่หากเริ่มมีอาการเช่นคลำได้ก้อนผิดปกติบริเวณเต้านม หรือมีอาการเจ็บเต้านม เจ็บมากขึ้น เจ็บเรื้อรังนะครับ แนะนำให้รีบมาพบแพทย์นะครับ เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยว่าโรคมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โรคมะเร็งเต้านมนะครับแบ่งออกเป็น 4 ระยะนะครับ แบ่งง่ายๆนะครับก็คือระยะเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีก้อนขนาดเล็กนะครับ ระยะถัดไปเนี่ยจะเริ่มมีก้อนขนาดที่ใหญ่ขึ้น หรือมีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับ ส่วนระยะสุดท้ายก็คือระยะที่4เนี่ยก็คือหมายถึงเริ่มมีการแพร่กระจายไปที่บริเวณอวัยวะอื่นๆนะครับ โดยทั่วไปนะครับโรคมะเร็งเต้านมจะตรวจพบในผู้หญิงวัยระยะวัยเจริญพันธุ์นะครับ แต่หลังวัยเจริญพันธุ์เนี่ยอายุ ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ก็ยังสามารถตรวจพบโรคมะเร็งเต้านมได้นะครับผม หรือแม้กระทั่งในเด็กเล็กนะครับ ก็ยังมีรายงานการเกิดมะเร็งเต้านมให้พบได้เช่นกันครับ โดยทั่วไปนะครับโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยหากมีผู้ป่วย100 คนนะครับ จะพบเจอในผู้หญิงได้ประมาณ 99 คนนะครับ และจะเจอในผู้ชายเพียง 1% นะครับผมเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยจะตรวจพบในผู้หญิงนะครับ แต่จริงๆแล้วโรคมะเร็งเต้านมก็สามารถตรวจพบได้ในทั้งสองเพศนะครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิงครับ อาการเนี่ยมีแตกต่างกันไปนะครับ เช่นอาการโรคของก้อนที่เต้านมอาจจะมีอาการเจ็บปวดหรือคลำได้ก้อนที่มีขนาดโตขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก้อนบางอย่างอาจจะดึงรั้งผิวหนังทำให้เกิดรอยบุ๋ม หรือหัวนมบุ๋มได้นะครับ หรือก้อนเนื้องอกบางอย่างอาจจะทำให้เกิดมีเลือดออกที่บริเวณหัวนมหรือลานนมได้นะครับ รวมถึงอาจจะมีอาการของการแพร่กระจายของโรค เช่นไปที่ ปอดที่ตับที่กระดูก หรือต่อมน้ำเหลืองในระยะไกลนะครับ ซึ่งก็จะมีอาการเฉพาะของแต่ละตำแหน่งตามมาได้ มะเร็งเต้านมนะครับก็แบ่งเป็น 2 วิธีหลักๆ ก็คือ 1 คือการผ่าตัด มะเร็งเต้านมพร้อมกับเนื้อเต้านมออกไปทั้งหมดทำได้โดยการกำหนดขอบเขตของการผ่าตัดของเนื้อเยื่อเต้านมนะครับ ดังนั้นหมอก็จะทำการผ่าตัดเนื้อเต้านมออกทั้งหมดตามบริเวณที่กำหนดไว้นะครับ จะทำการผ่าตัดลึกไปถึงชั้นกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะครับ เพื่อให้ได้ขอบเขตของ มะเร็งออกไปทั้งหมดนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนะครับ หมอจะทำการ ระบุตำแหน่งของ เนื้อก้อนมะเร็งนะครับ โดยการใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับ เพื่อดูขอบเขตในการผ่าตัด แล้วก็ผ่าตัดมะเร็งออกไปให้ได้ขอบเขต ร่วมกับการเสียเนื้อเต้านมน้อยที่สุด หลังจากนั้นหมอก็จะเย็บปิดแผลนะครับ อาการเจ็บหรือความเจ็บปวดของแผลขึ้นกับขนาดของแผลนะครับ หากทำการผ่าตัดโดยการตัดเต้านมออกทั้งหมดจะมีแผลขนาดค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะมีอาการเจ็บมากกว่าการทำการผ่าตัดโดยการสงวนเต้านะครับ ซึ่งจะเลือกวิธีไหนเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาลักษณะของ เนื้อเต้านม แล้วก็รอยโรคบริเวณต่างๆของเต้านมนะครับ อาจจะต้องทำการพูดคุยระหว่างคนไข้และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ ส่วนการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้นะครับ หมอก็จะทำการตรวจมาก่อนที่จะทำการผ่าตัด หากพบมีเซลล์มะเร็งที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองรักแร้จะทำการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองรักแร้ออกทั้งหมดนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่พบเซลล์มะเร็งหรือไม่เห็นรอยโรคที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองรักแร้อาจพิจารณาทำการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองรักแร้แบบ sentinel ได้นะครับ ก็คือหมอจะทำการฉีดสีนะครับบริเวณรอบๆหัวนมหรือลานนมนะครับ และดูลักษณะเส้นทางการวิ่งของน้ำเหลืองนะครับ ไปยังต่อมน้ำเหลืองกลุ่มแรกนะครับ ที่มีโอกาสรับเซลล์มะเร็ง เต้านมมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นหมอทำการผ่าตัด นำ ต่อมน้ำเหลืองกลุ่มนี้ออกไปส่งตรวจทางพยาธิวิทยานะครับ ซึ่งเราจะทราบผลได้ณขณะที่ทำการผ่าตัดเลยครับ หลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีการเจ็บปวดได้นะครับ บริเวณแผลผ่าตัด ซึ่งหมอก็จะมียาช่วยในการบรรเทานะครับ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันอาการเจ็บจะค่อยๆดีขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันตามปกติได้ ลุกเดินได้นะครับ โดยทั่วไปจะ พักฟื้นสังเกตอาการในโรงพยาบาลประมาณ 2-3 วันนะครับ หากผู้ป่วยมีอาการเจ็บแล้ว สามารถกลับไปดูแลรักษาอาการต่อที่บ้านได้นะครับ ใช้ชีวิตประจำวันทำกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ ในกรณีที่ผ่าตัดเต้านมออกทั้งหมด ในผู้ป่วยบางรายอาจจะจำเป็นต้องมีสายระบาย ซึ่งสามารถ นำสายระบายนี้กลับไปดูแลที่บ้านได้เช่นกันครับ สิ่งที่สำคัญเลยหมอแนะนำก็คือเรื่องของการทำกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดนะครับจะช่วยให้ ลดการเกิดความเจ็บปวดความตึงของแผล ซึ่งการทำกายภาพบำบัดเนี่ยในผู้ป่วยบางรายเนี่ยหลังจากเห็นว่าแผลหายดีแล้วก็หยุดทำกายภาพไปนะครับ จริงๆแล้วหมอแนะนำให้ทำต่อเนื่องนะครับ อาจจะทำต่อเนื่องกันไป 6 เดือนถึง 1 ปี จนกว่าแผลจะคงตัวนะครับ เพื่อลดความตึงแล้วก็สามารถใช้งานบริเวณ ข้อต่อหัวไหล่ได้อย่างเต็มที่นะครับ หากใครนะครับที่มีอาการที่สงสัย ในเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมหรือก้อนเนื้อเนื้องอกเต้านมนะครับ แนะนำให้รีบมาตรวจพบแพทย์นะครับ เพื่อเตรียมการรักษา ซึ่งหากเป็นมะเร็งแล้วไม่ทำการรักษาตัวโรคอาจจะลุกลามไปได้นะครับ